สวัสดีทุกท่านครับ <coughs> วันนี้วันอังคารที่ 5 กรกฎาคม 65 ทนายอยู่ที่ อำเภอเต่าดอย จังหวัด ไม่แน่ใจนะครับขอโทษที ตอนนี้ กำลังเริ่มต้นจาก บริเวณที่ขายของเงียบครับร้านรวง เปิดกันประมาณ 10% ไม่ถึงด้วยมั้งครับนอกนั้นก็ปิดหมดนะครับ เดี๋ยวทนายก็จะพาไปดูพญาเต่างอย นะครับร้านค้าที่เห็นอยู่สองฝั่งทางเนี่ย เงียบมากเงียบมากน่าสงสาร เศรษฐกิจพังหมดนะครับ กระทั่งสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แหล่งท่องเที่ยว ยังไม่มีประชาชนมากราบไหว้กันเท่าไหร่ ทั้งที่วันนี้ก็อากาศก็ไม่ร้อนมาก นะครับ เดี๋ยว กำลังเดินเข้าไปหา องค์พญาเต่างอย มีแล้วนะร้านขายของ เสื้อผ้าดูว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้า สุภาพสตรีซะเยอะ
บุญก็เห็นตามศรัทธานะครับ
เสื้อผ้าสุภาพบุรุษก็อาจจะมีบ้าง
มีหลายสิ่งหลายเนาะ
เงียบคนมาน้อยมากน้อยมากครับ
เสียดาย
นี่ครับเสื้อผ้าพญาเต่างอย
ขนมเมื่อบ้าน
สวยครับ
แต่มันสบายใจ
สวย พญาเต่างอยจังหวัดสกลนคร มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่
ตามสถานภาพเขานี่แหละ
<laughs> ดูได้นะ
จิตใจกันเนาะ
ผู้ขายเห็นทนายเดินเข้ามาดีใจใหญ่เลยนึกว่าซื้อเปล่าเขามาถ่ายรูป
พี่น้อง
นะครับ
ฝากซื้อเอาไว้สักวันเนาะฝากซื้อฝากบ้านเลขที่ที่อยู่เฮา
ข้างหน้าก็คือองค์พญาเต่างอยครับ
เป็นแพรบารมี
ตั้งอยู่บนเดินดินเล็กเตี้ยๆองค์ไม่ใหญ่มากนะครับไม่เหมือนในรูป
เจประกาศบอกเพิ่นบอก
นี่ครับพญาเต่างอย
ดอกไม้ธูปเทียนนะครับเลย
นอกนั้นก็เป็นบริเวณร้านค้าเงียบ
สำหรับพี่น้องลูกหลานที่เพิ่งมาถึงนะครับ ถือว่า ชุดตำแดงนะครับ
นี่ครับพญาเต่างอย
ชุดถวายของถวาย
ร้านค้าก็มีเครื่องจักสาน
ใส่ไม้ถวายนะ
มีคนมาเดินบ้าง
ขอรายชื่อก็ได้
ร้านกาแฟ
ครับก็ได้
ขายผ้าไหม ครับสะอาดเรียบร้อย มีเสื้อผ้า สัญลักษณ์ของคนอีสาน
สถานที่กราบไหว้ขอพรจากองค์พญาเต่า
แล้วก็มีพญาเต่างอยอยู่ตรงกลางเป็นวงกลมเป็นวงเวียน ด้านหน้าก็จะเป็นแม่น้ำยังไม่รู้แม่น้ำอะไรครับ
ไม้ธูปเทียนแล้วก็ผ้า หน้าองค์พญาเต่าพอดีนะครับ
พอดีทนายต้องยืนรอภรรยาไปเข้าห้องน้ำนิดหนึ่งกำลังเดินมาแล้วครับ เดี๋ยวทนายก็จะเดิน ให้เห็นองค์พญาเต่างอยทั้งองค์เลยนะครับกำลังเดินวนขึ้นให้ครับ
เงินเจอทอง
นี่ด้าน <coughs> หลังครับ <coughs> ด้านหาง
ครับ ขอเรียนเชิญ
แล้วก็ในพญาเต่างอยก็ยังมีองค์พญานาค เล่นน้ำอยู่ นะครับ
ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
แล้วก็มีเต่า เต่าเล็กเต่าน้อยครับ นี่นะครับเต่าทองเต่าดำเต่าขาว มาปาโอ้เต็มไปหมดเลยครับ คำบูชารูปพญาเต่างอยจุดธูป3ดอกท่องนะโม 3 จบ
ก็มีพี่น้องลูกหลานสายบุญนะครับ
อิมังพันเตพุทธ กัสสโปเทโลไมหังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมยะเตไมหังพุทธังปูเชมิกล่าว 3จบ
มาจาก กุชินารายณ์เลยนะครับ ทำบุญเปิดประตูโชคขององค์พญาเต่า
จากคุณชวีพงษ์สุวรรณพร้อมครอบครัว
สมทบกองบุญ
ทำถวายนะครับ
บารมีขององค์พญาเต่า
นี่ครับพญาเต่า
ขออนุโมทนานะครับสาธุบุญ
และนี่มีเต่าองค์เล็กนะครับ
ขอครอบครัวนางสำราญนะครับนางสำราญ
แล้วนอกนั้นก็โอเคในเต่าก็เป็นสระน้ำ
นางสำราญ
นะครับ
โคตรคำหรือเปล่าเนาะ
เห็นเต็มนะอยู่องค์ด้านหน้าองค์ครับ
โคตรคำนะครับต้องขออภัยนะ
พญาเต่างอยพ.ศ. 2555 อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
ครับครอบครัวนางสำราญนะครับจากบ้านเลขที่
นะครับ สวยครับสวยครับ
หมู่ที่ 1บ้านจุมจับ
แต่ถ้าอันใดมีโอกาสมาก็มาสักการะ
อำเภอกุสินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมบริจาค
นะครับแล้วก็มีประชาชนก็มาสักการะ
เปิดประตูโชคขององค์พญาเต่านะครับปัจจัยทั้ง 100 บาท
นะครับมาไหว้บวงสรวง เสี่ยงโชคอธิษฐานขอพรต่างๆนะครับ
ขออนุโมทนาสาธุบุญนะเด้อลูกหลานทางกุสินารายณ์ตำบลจุมจับ
สวยครับ
พญาเต่า
แล้วก็มีร้านค้าขายของที่ระลึก
ขอไหว้ขอพร
เล็กๆน้อยๆส่วนมากก็จะปิดในร้านขายเครื่องจักสาน
โชคพร้อม องค์พญาเต่า
มีชาวต่างชาติด้วยนะครับฝรั่งก็มา
ที่เพิ่น ได้โดนบันดาลประทานพรให้ลูกหลานเด้อครับลูกหลานขอในวันนี้ก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
นะครับ โอ้นะ
ให้เบิ่งแย่งเบิ่งแรงปันไปเนาะ
แล้วก็เนาะ แล้วก็ร้านค้าเสื้อผ้า
สมใจเด้อ ทานมา100หลายได้คืนมาได้เงิน
สวยครับ โอเคนะครับขอให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิป
2 ล้าน
พญาเต่างอยจงมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา
นะครับ
ทุกท่านโชคดีมีสุขนะครับจากทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีนะครับ